พัน
หนูรู้อยู่ค่ะ แต่หนูบ่มีเงินค่ะ
จะเอากับใครมาทำก่อนป้าก็จะทำให้แล้วป้าก็จะโอนกลับเอง
จะไปเอาเงินไสน้อ
เธอไม่เชื่อป้าใช่ไหมเธอจะลองใช่ไหมป้าจะทำให้ดู
หนูบ่มีตังค์อะค่ะ
ถามมาได้ค่าครูป้า ว่าป้าเอาคืนให้อยู่แล้วป้าพูดว่าคืน
หนูก็ให้ป้าไป 300 ป้า
นะ
หนูบ่มีตังค์ค่ะ
นี่ไม่มีเธอก็ทางทำนะ ทางนั้นนะถึงเวลาป้าก็จะฝังหมุดเธอ ฝังแล้วป้าก็จะส่งตะปูเข้าในบ้านเธอทัน
สิเฮ็ดจั่งใดน้อหนูบ่มีตังค์
เธอจะมาทำเป็นเฉยไม่ได้นะ
หนูบ่ได้เสยดอกค่ะ
จะไม่ทำตัวหรอก
หนูย้านหนูสั่นไปเบิดแล้วนี่บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดอะค่ะ
ป้าจะให้ลูกเธอนั้นตายให้เธอ
เวลาเอื้ออันป้าเว้าป้าเบิ่งป้าเบิ่งให้หนูป้าคือบ่บอกหนูว่าจะเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้
เธอไม่ถามป้าเธอก็รู้ว่าของเขมรเขาทำแบบนี้อยู่แล้วเธอไม่ถาม
ป้าคือว่าให้เบิ่งเอาซื่อๆ หนูก็บ่รู้แหล้วหนูเบิ่งหนูบ่เคยถืกจั่งซี้จักเทื่อ
ถ้างั้นเขาจะว่าของทางสุรินทร์เหรอ ถามป้ามาก่อนป้าจะหมดเวลา
ให้
นะ
ถามว่าจั่งใดหนู
ป้าบอกว่าป้าจะโอนค่าครูกลับให้เธอเข้าใจไหมป้าเอามาทำแค่10-20 นาทีจะไปเอาจากใครมาก็เอามา
จะไปเอาจากไผล่ะคะ ดึกปานนี้แล้วค่ะ
ทำไมเธอวางสายป้าทำไมต้องให้ป้าโทรตามเธอจริงๆป้าจะไม่
โอ้ยหนูก็สั่นไปเบิดล่ะค่ะ
โทรตาม เธอนะ
หนูบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดหนูสั่นไปเบิดหนูได้ยินหนูก็ย้านว่าซั่นค่ะหนูย้าน
เธอกลัวเดี๋ยวนี้อีกคอยดูตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ว่าลูกคนไหนจะตายเธอคอยรู้เดี๋ยวเธอก็รู้เอง
ค่ะ
เธอลองเองนะ
หนูก็ย้านแล้วหนูบ่มีเงิน
ไม่ต้องกลัวหรอกป้าจะทำให้ลูกเธอตาย นะเธอยิ่งกว่ากลัวป้า พูดมา
หนูจะสิเว้าอิหยังเนาะจ้ะหนูบ่มีเงินจ้า หนูจะไปยืมไผเดิกๆดื่นๆปานนี้จ้ะ
มันเคย โอนมาให้ป้าทำแล้วก็แล้วกูก็ไม่อยากให้ลูกกูตาย
หนูก็ หากินไป
กูให้แกทำให้มันเสร็จค่าครูแกไปทำพิธีแกก็จะโอนกลับให้ทำไมไม่คิดบ้าง
มื้อๆหนึ่งคือกัน
มีเธอนี่ละกล้าลองดี
หนูก็บ่ได้อยากลองดีแล้วค่ะ หนูบ่มีเงินค่ะ
ทำไมเธอไม่ถามป้าว่าทำเท่าไหร่ป้า
เอาป้าบอก1,900หนูก็ตกใจแล้วหนูบ่มีเงินเนาะ หนูสิเฮ็ดจั่งใดล่ะป้า
ไม่เป็นไร ป้าจะเอาชีวิตลูกคนเล็กก็ได้นะป้าจะไม่โทรรบกวนเธอแล้วเตรียมตัวพรุ่งนี้ทำศพซะ เธอทำเองนะเธอเป็นแม่ทำเอง เด็กไม่รู้เรื่องเธอทำเอง ป้าก็ไม่ได้ขู่ด้วยป้าทำจริงถ้ามันไม่เสร็จป้าก็ต้องทำแบบนั้นป้าก็ต้องส่งของเข้า
หนูบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดแล้วหนูบ่มีตังค์
ป้าฟัง ไม่ใช่ว่าป้าเอาป้าไม่ได้เอา ป้าเอามาทำให้เธอให้มันเสร็จแค่นั้น เธอไม่ยอมเธอก็ต้องเสียลูกให้ป้า ป้าฟัง
ป้าอยู่บ้านใดคะ
อยู่สุรินทร์ อยู่บ้านลำดวน
ป้าชื่อหยังป้า หนูสิได้บอกเพิ่นถือ
บอกใคร
ก็บอก คนที่เบิ่งนำกันนั่นล่ะจ้าว่าป้าอยู่บ้านใด
คนไหนที่ดูด้วยกัน
แม่ใหญ่บ้านแม่ใหญ่ที่เป็นสทจ้ะ
แล้วเกี่ยวอะไรด้วยทีเนี้ย เพราะเขาจะตายอยู่แล้ว
ก็สิได้
คนที่พูดไม่รู้เรื่องป้าก็เอาไม่เอาไว้อยู่ จะเป็นสอทอหรืออะไรก็แล้วแต่ป้าไม่สน ของเขาป้าได้บ้านเลขที่มาด้วยทุกอย่าง เธอหาเงินทำเตรียมศพลูกก็ได้ ลูกเธอดีกว่าพรุ่งนี้ แค่ข้ามคืนเอง นะป้าจะบอกว่าเธอหาเงินเตรียมเอาไว้ทำศพลูกดีกว่า
เดี๋ยว
กว่าจะมายุ่งเรื่องของคนอื่น พูดมา
หนูบ่มีอิหยังสิเว้าจ้ะหนูบ่มีตังค์จ้ะ
ก็ป้าก็ไม่ได้มีอะไรว่าจะพูดกับเธอ
จ้ะจ้ะ
ก็พรุ่งนี้ก็เตรียมหาตังค์ทำศพลูกซะ
ค่ะ